สวัสดีครับ วันนี้จะพามาสำรวจใต้พุ่มสนขนาดเล็ก ที่บริเวณลานพระมหาธาตุ พระโพนภูมิสิริ บนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของเหล่ามอส และเฟิร์น เล็กๆเป็นจำนวนมากครับ เนื่องจากอากาศที่บนดอยแห่งนี้ มีอากาศที่เย็น และมีความชื้นในอากาศสูงมากครับ จึงทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ คือภายในพุ่มสนที่มีขนาดเล็กประมาณเมตรกว่าๆนี้นะครับ ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่เห็นนี้นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยมอส และเฟิร์น หรือว่ากล้วยไม้เล็กๆอีกมากมายครับ ที่ห้อยลงมานี้เขาเรียกว่า ฝอยลมนะครับ ทางเหนือ คือสมัยก่อนนี่ เวลามันแห้งนี่เขาจะเอาไปทำ เป็นส่วนหนึ่งของ การอัดเฝ่าหรือว่าดินกระสุนปืน ซึ่งคนทางเหนือห้องปืนบะแต๊บนั่นแหละครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ตะลึงแหละครับ ผมถือว่ามันมีความสวยงาม คือดูแล้วเป็นภาพที่มีมิตินะครับ คือมันมีความลึกของกิ่งก้านที่ทับซ้อนกันเข้าไปข้างในนะ แล้วก็เหล่าเฟิร์นเหล่า มอสเหล่านี้ก็อยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืนกับกิ่งไม้เหล่านี้นะครับ ภายใต้พุ่มสนเล็กๆต้นนี้นะครับ มีสภาพที่สวยงามเหมือนกับเป็นโลก สังคมเล็กๆของเขา ที่ เชื่อมโยงและเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน คือพึ่งพาอาศัยกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นดิน ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของลำต้นสนต้นนี้นะครับ แล้วก็อุณหภูมิแสงแดด ความชื้นของไอน้ำเล็กๆทำให้เกิดความชื้นที่เหมาะสม สปอร์เล็กๆของเหล่าเฟิร์นกล้วยไม้เหล่านี้ ก็คงจะลอยมาในอากาศนั่นแหละครับ คือปลิวว่อนมากับสายลม เมื่อมาเจอกับสภาพของความชุ่มชื้นในพุ่มไม้แห่งนี้ ก็เลยเกิดเป็นโลกมหัศจรรย์เล็กๆขึ้นมาตรงพุ่มไม้แห่งนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ชมได้ชมโลกเล็กๆภายใต้พุ่มไม้แห่งนี้แล้ว บางท่านอาจจะย้อนนึกมาถึงสังคมเล็กๆของเราในปัจจุบันนะครับว่าเรากำลังขาดอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า คือการเชื่อมโยงหรือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับผมคิดว่าธรรมชาติเหล่านี้เราจะต้องร่วมกันอนุรักษ์และรักษาไว้นะครับ เพื่อให้สังคมได้เรียนรู้กฎของธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ศิลปะ ธรรมะ คือสัจธรรมครับคือเราอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เรียนรู้ธรรมชาติ เพื่อที่จะนำเอาความรู้นั้นมาปรับใช้กับสังคมของมนุษย์ว่าเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรให้สังคมเรามีความผาสุกและน่าอยู่ครับคลิปหน้าผมว่าจะพาท่านผู้ชมไปดูพุ่มไม้ที่มีขนาดสูงหรือว่าต้นใหญ่กว่านี้นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอให้มีความสุขทั้งภายนอกและภายในด้วยกันทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ